อื้อหือ
โอ้ยขอขอเป็นสุกร์หน้าเลยได้ไหม
อื
<laughs> อยากหวีดแล้ว
ม
ตอนหน้าเป็นตอนแห่งการหยอดกันละ
ใช่ เพราะว่า อี พี นี้มันมันแบบเพิ่งจะมาหวีดตอนหลังเอง ตอนที่เข้าลิฟต์แบบอะไรอย่างงี้แต่ก่อนหน้านี้คือมีแต่ความโมโหเด้อ
ใช่ โมโหจริงโมโห
เออ
หลายอย่างมากเลย
มาก
โมโหอย่างแรกเลยที่ไม่พูดไม่ได้เลย คือกลุ่มเพื่อนของพัด
อืม
ใช่
ที่มีน้องเด็กแสดงด้วยเป็นหนึ่งในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
โอ้โห เป็นกลุ่มเพื่อนที่แบบ
สุด
คืออยากมีเพื่อนกลุ่มแบบนี้เป็นเพื่อนอยู่ใน อยู่ข้างกายเลยนะ วันๆไม่ทำหาเลยหาแต่เรื่อง
จริง
จริง แล้วโยงตรงจังหวะที่แบบว่าไปเคาะประตู
อืม
ห้องห้องของปราณ
อ่า
อืม
อันนั้นอะคือยังไม่รู้หรอกว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ใช่
อ่า
คิดว่าเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
ก็เลยไปเคาะ เนี่ยไม่ควรทำ
อ่า
อืม
ไม่ว่าจะเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ถึงจังหวะสุดท้ายจะมารู้เป็นผู้ชายก็แบบอุ๊ยไม่ได้ห้ามเคาะกลัวจะมีเรื่องไง
อ่า อืม อืม
แต่ถึงต่อให้เขาเป็นผู้หญิง
ก็ไม่ควรทำ
ก็ไม่ควรทำ
มันไม่มันมันไม่ควรต่อให้เป็นห้องคนอื่นมันก็ไม่ควรเคาะ
อะไรก็แต่ก็ไม่ควร
ถูก
จริง
ถ้าแบบว่าเอาเอาตามความเป็นจริงอ่ะเออ
ไม่ควรมันไม่ควร
มันเป็นการคุกคาม
เออ
จริงแล้วแบบก่อความรำคาญให้กับเขา
มาก
อืม
อีก แล้วแบบอะไร แล้วทุกๆครั้งที่มีปัญหา ก็เนี่ยกลุ่มเพื่อนของพัด
ๆอืม
ใช่
ตลอดน้องวัยเนี่ยคือโคตรน่าสงสาร
อืม น่าสงสารมาก
ตอนที่อยู่ในบาร์ใช่ป่ะในผับ
ในร้านอาหาร
เออ
เออร้านอาหาร
เออ แบบมาเสิร์ฟก็ยังไปหาเรื่องเขา
เออเราแบบมาทำงานนะก็ยังมาหาเลยดีนะวัยอ่ะยังควบคุมอารมณ์ได้นะตอนนั้น
อืม ใช่
จริง
เออ
เนี่ย พวกเนี้ยต้องโดนส้นตีน
ใช่
เป็นชีวิตจริงอะโดนส้นตีนแล้ว ไม่เหลือ
เออ
ไม่เหลือแน่นอนจริงๆนะครับ แบบมันโมโหอะคือแบบ
อืม
โมโหจริง
แต่มันก็สะท้อนได้เห็นไงว่าแบบอุปนิสัยของกลุ่มเพื่อนพัดกับกลุ่มเพื่อนปานเป็นยังไง
อืม
อ่ามันมันคนละอย่างกัน
ใช่ มันคนละอย่างกัน
เออ มันมันคนมันจะแบบคนละอย่างกันไอ้ก็จะแบบแตกต่างกันอย่างชัดเจน
มันมีจริงๆในชีวิตจริงมันมี
ใช่มัน
มันมีอยู่แล
จริงๆกลุ่มเพื่
มี
้ว
อนแบบนี้มันมีจริงเออ
แต่คือแสดงเขาแสดงดีไง แสดงจนเรารู้สึกว่าเราเราบอกว่ารำคาญว่ะ
เออรำคาญ
คือเรา
เออ
คือคือเราว่ามันเป็นด้วยบทด้วยที่ทำ
ได้บทของเขา
ใช่
ที่
อ่า
ใช่
ทำให้แบบว่าแก๊งเพื่อนเขาคือแบบเอาพูดง่ายๆคือเฮี้ยแล้วเฮี้ยสุดเลย
อืมใช่
เออ
เฮียเอาไว้ขอโทษก่อนคุณสถุนใช้คำนี้
ใช่ขอโทษ
เออ
อันอันนี้อันนี้คือไม่ได้ด่าเนี่ยหมายถึงว่ากลุ่มเป็น
เออ เออ
character
อ่า character
เออ
character ของกลุ่มเพื่อนพัด
ตัวนักแสดงเออ
เออ
คือมันสถุนน่ะ
ใช่คือมันทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าเนี่ยสุดเลยนะเออ
เออ คือไปสุดกูคือกูก็จะไปเวนี้ให้สุดกูต้องเลื้อน
เออ อ่ะฮะ
อืม
ให้สุดอะ
อืม
ฝั่งเพื่อนปลานี่ก็จะแบบว่าอ่ะโอเค
เออแบบมีคลาสขึ้นมาหน่อย
มีคลาสขึ้นมาหน่อย
อ่าก็คือจะแบบว่าเป็นเด็กเรียนนิด
เออ
เด็ก
ใช
นึงแล้วก็แต่ว่าแต่ว่าก็ยังมีแบบว่าความคิดที่โมโหฉุนเฉียว
เรียนเรียบ่ร้อยหน่อย อ่ามีความเฮลอยู่
อืม
เหมือนกัน
บ้าง
อืม
อะไรอย่างนี้เออ
แต่ก็คือรู้ว่าอะไร
ควร
ควรไม่
ควรไม่
และไม่
ควร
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 ใน
อืม
เออ
ในในจุดจุดหนึ่งนะ
ใช่
เออ
โอเคตัดไอ้ปัญหาสุดท้ายไปได้เห็นต่อยกัน อันนั้นก็ไม่รู้ว่าต้นตอมันคืออะไร
เออ
อันนั้นต้องรอติดตามกันต่อทีใน อี พีหน้าเนาะ
อืม
อ่ะฮะ
แต่สำหรับ อี พี นี้คือแบบเขาก็ยังมีความแบบรู้ว่าอะไรควรไม่ควรยังไง
อ่า
เออ
แต่กลุ่มเพื่อนพันนี่คือแบบ อืมไปสุดมาก
ก็กลุ่มเพื่อนพัดส่วนมากจะเป็น หาเรื่องก่อนตลอดอะไรเงี้ย
ใช
เออ
่
เออ
มันก็เลยเกิดปัญหามาตลอดไงแล้วสุดท้ายคนที่เคลียร์ก็ต้องเป็นพัดกับปานี่แหละ
อืม
เออ
ก็เหมือนปานปานว่ากลุ่มเพื่อนมึงเฮี้ยไงเออก็ก็
ต้องมาเคลียร์กัน
ก็ถูกก็ถูก
จริง
จริง แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาไม่ต้องมีใครย้ายออก ง่ายๆไม่ต้องพาเพื่อนมาอีก
ถูกก็บอกว่าไม่มานะไม่ให้เพื่อนมานะ
เออโดยเฉพาะกลุ่มเพื่อนพัดอะไม่ต้องมานะ
หรือไม่ก็พัดอะเลิกคบอีอีสามตัวเนี้ย <laughs> เลิกคบไปซะ
เออ
แล้วมาอยู่คนเดียว
นี่แหละ นี่เขาบอกไงคบคบคนพาลพาลพาไปหา
พาพาไปหา
ไปหา
ผิด
พี่อืม
ผิด
คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนี่แหละคือข้อแบบสะท้อนให้เห็นชัดเจน
เนี่ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าตอนหลังอะตีกันไปตีกันมาแล้วรักกันเนี่ย
อ่า
เออ
เออก็มีสิทธิ์โดยเฉพาะตัวละครของที่น้องเดรกแสดงกับตัวละครวัย
เอออาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนหลัง ใช่ วัยอืม
อ่า
ตีไปตีมาปรากฏชอบกัน
เออชอบกันดีโอ
ก็มีสิทธิ์ เอออี
้
พี นี้มีสองสุภาษิตนะสุภาษิตแรกคือคบคนพาลพาลพาไปหาผิดใช่ป่ะ
เออ
คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
อืม
อืม
ส่วนอีกสุภาษิตหนึ่ง
อ่า
พ่อแม่รังแกฉัน
เออ
อันนี้คือที่เราโมโหอีกเหมือนกันเรื่องของอ่าพ่อแม่ของฝ่ายป่าน
เออ
อืม
ที่แบบอ่ามาเห็นลูกเล่นดนตรีกับ
พัด
อ่ะอยู่วงเดียวกับพาร์ท
อ่า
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 ซึ่งเป็นลูกชายของคนข้างบ้านที่ไม่
บ้านข้าง
อ่าที่เราไม่ไม่ไม่ชอบ
ถูกกัน ไม่ชอบหน้ากันอ่าพอเห็นเล่นดนตรีปุ๊บสั่งย้ายโรงเรียนเลย
เออ
ๆอืม
แบบอีกแล้วแบบ
แบบเป็นอะไรกันนักกันหนาฮะถาม
แต่
ประเด็นคือประเด็น
หน่อยสิ
เอ้ยแต่ถามว่า
คือแบบ
เออ
มีไหมอันนี้มันมีนะ
มันมี
มันมีมันมี
มันมี
ชีวิตจริงมันมีนะเว้ยคนที่แบบว่าเพื่อนข้างบ้านกันที่แบบไม่ถูกไม่ชอบขี้หน้ากัน
เออ เออไม่ได้ไม่เอา
แต่ก็แบบเราเราไม่ชอบที่ปัญหาพ่อแม่แล้วเอาไปลงใส่ลูกอ่ะ
นิดหน่อยไม่เอาเลยอ่ะ เออก็ถึงบอ
เออเนี่ยเนี่ย
อืมเราไม่ชอบอะไร
กว่าเป็นพ่อแม่แกฉัน
เออมันเลยเป็นแบบว่าสะท้อนให้เห็นว่าแบบเนี่ยปัญหาของคนที่เป็น
แบบนี้
อืม
เจนก่อน
อ่าเจนก่อน
เจนก่อน
เออที่เขาเคลียร์กันไม่ลงแต่มันลงที่รุ่นลูก
มาลงที่ลูก
เออ
เออ
แล้วโดยเฉพาะคำพูดที่แบบพ่อพ่อของพัดเนาะที่พูดว่าแบบแบบเจนของพ่ออ่ะ
อืม
อ่า
แบบมันเขาเขาได้เห็นชัดเจนว่าเหมือนเขามีการแบ่งแยกเจนที่เขาบอกว่า
อืม
อืมอืมอืม
เอ้ยเมื่อก่อนพ่อเล่นดนตรี
ฮอตมากเลยเอออะไรเงี้ยเออ
เออฮอตมาก ต้องต้องต้องฝากไปให้เจนลูกแล้วล่ะ
อืม
เออ
เจนลูกก็ต้องแบบทำให้ดีกว่าเดิม
ก็ต้องเหมือนกันเออต้องดีกว่าเดิม
มันก็เหมือนกลายแบบว่าเหมือนฝากฝังความกดดันไว้
เออ
กดดัน
ที่ลูกอันนี้ก็อีกเรื่องนึงแหละแต่ว่า
ใช่ อืม
มันก็วกกลับไปในเรื่องของที่แบบมีมีปัญหากันอีก
อืม
เนี่ยทุกอย่างปัญหามันก็ตกอยู่ที่ลูก
อ่า
แล้วแม่งแบบย้ายโรงเรียนอ่ะเออ
จริงตอนแรกเราคิดอยู่ว่าทำไมปานถึงย้ายคิดว่าอาจจะมีปัญหาชกต่อย
อืม
อืม
ตีกันหรือเปล่าวะหรือมีปัญหาใหญ่โตเล็กน้อยมาก
เออเออเออ
อืมเล็ก
เล่นดนเล่นดนตรีอยู่วงเดียวกัน
วงเดียวกัน
จริง
มันไม่ควรจะต้องเป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นเอาจริงๆแล้วมันแบบตลกอ่ะคือมันแบบไร้สาระคือ
เออ เออ
พ่อพ่อแม่รังแกฉันของ
แบบ
เออ
จริง
ของจริงเนี่ยแบบเนี่ยคือสองโมโหที่แบบหนักสุดๆเลยสำหรับ
อืม
อี พี นี้นะ
อืม
อืม
แล้วคิดว่าเดี๋ยวก็ต้องต้องเจออีกไอ้พวกปัญหาของแบบพ่อแม่เนี่ยเดี๋ยวต้องเจออีก
เออจุกจิกจุกจิกจิกจิกเนี่ยแล้วรู้สึกเหมือนจะเป็นจะไปเป็นดราม่าเป็น point หลักเลยของเรื่องนี้เลยที่มันจะแบบทำให้แบบเสียน้ำตา
อืม เออ ใช่เมื่อแบบว่าตัวละครสองตัวเนี้ยเริ่มเริ่มกลับมาสนิทกันเนี่ย
อ่า
ใช่แล้วบางทีมันจะมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหหนักหนักจริงขนาดเราดูแค่นี้รู้สึกแบบกดดันเลยเนาะ
อืม อืม แค่นี้ก็หนักแล้วอะ
อืม
เออถ้าเราเป็นตัวพัดหรือเป็นตัวปลาเราจะรู้สึกแบบกดดันขนาดไหนวะ
เครียดเนาะน่าจะเครียดเลยอะ
ใช่มันเครียด
จริงแล้วแบบว่าคือดูออกแล้วสองคนแบบมีความสัมพันธ์ที่รู้สึกดีต่อกันอยู่แล้ว
อืม อยู่แล้วอืม
แต่กับสิ่งกับสิ่งหลายๆอย่างสิ่งเร้าสิ่งอะไรไม่ใช่สิ่งเร้าเลยสิ่งที่มันแบบสิ่งแวดล้อม
อืม อ่าสิ่ง
รอบตัวเออสิ่ง
ที่มัน
แวดล้อมรอบ
แวดล้อม
เออจากพ่อแม่แรงกดดันกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบทำให้เขาต้องแบบกดดันอยู่แล้วอะโอ้สงสารนะ
ตัวเออ อืม อืม
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อ
ครับ
เนาะแล้วก็ไปทิ้งท้ายที่จังหวะ จังหวะนั้นแหละก็คือชกต่อยตีกันของ
อืม
ของเพื่อนฝั่งละสาม
อืม
ที่ศาลา
สลารวมใจ
สนใจวิศวะ
กับถาปัตย์อ่า
สถาปาด
เออที่ก่อนหน้านี้พัดกับปาแบบว่าเหมือน
ปาดเล่ามา
เออเหมือนแบบแต่งเรื่องขึ้นมา
แต่งเรื่องขึ้นมา
อืม
แต่จริงๆแล้วเหมือนจะเป็นเรื่องจริง
เพื่อให้เพื่อนเลิกแยกกัน
อ่า
เออ
เออเรื่องจริงปะ
เออก็ใช่
ใช่เพราะว่ามันมีป้ายไฟอยู่ตรงนั้นน่ะมันเป็นคือบอกว่าศาลารวมใจ
มันมีป้ายบอกว่าที่เป็นศาลาเออ
หรือเป็นว่าเขาเขียนแค่รวมใจแล้วแบบปานก็แต่งขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนแบบ
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่เออ
หรือเปล่าก็ต้องต้องอาจจะต้องมารอดูในนั้นอีกทีหนึ่งแต่ก็แบบไม่ไม่ทันละ
เออ เออไม่ทันละ
อืมพังแล้ว
ศาลาก็ล่มไปเป็นที่
แต่เรา
เราก็ถึงเราก็ถึงบอกไงขยับไปอีกร้อยเมตรก็ได้
เรียบร้อย ก็ได้ไหม
แต่แต่แต่เรารู้สึกว่าประเด็นเนี่ยมันอาจจะทำให้สองกลุ่มเนี่ย
ทำไม ถูก
อาจจะคิดอะไรได้มากขึ้น
เออเพราะว่าต้องเพราะ
เออ
อืม
เดี๋ยวตอนหน้าเขาต้องมาร่วมกันสร้างศาลาใช่ไหม
โดนทำโทษใช่
ไม่แน่นะจากความที่ปานบอกว่าใครที่มาต่อยตีกันที่เนี่ยจะต้องถูกไล่ออกใช่ไหม
เออ เออ
อืม
อาจจะเป็นคำสาปที่ต้องมา
อาจจะเป็น <laughs> สามัคคีกัน
สามัคคีกันมาเป็นเพื่อนกันมา
อ่า
เออ
รักกันก็ได้
ศาลารวมใจใช่ไหมพังอ่ะรวมกันสร้างขึ้นมาใหม่
เออนี่แหละ
ใช่
เออ
อาจจะเป็น point หลักที่แบบว่าตัวซีรีส์เขาต้องการจะสื่อ
อืม
อืม
ก็ได้ก็ต้องรอติดตามมาต่ออีกทีหนึ่งนะครับโอเคแต่อันนี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ
ครับ
R Reaction แค่เพื่อนครับเพื่อน Bad Buddy Series ใน อี พี ที่สองนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ของเรื่องนี้ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ